สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Second Floor ชั้นสอง ก็เหมือนเกมนี้เนื้อเรื่องของเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นนักสืบคนหนึ่งนะ ที่ต้องมาสืบสวนคดีประหลาดในโรงแรมแห่งหนึ่ง เกี่ยวกับปุ่มลิฟต์หายไป คือแค่แค่ปุ่มลิฟต์หายมันต้องสืบส่ง ถึงขั้นส่งคนมาสืบเลยเหรอ เกิน นี่ก็เกินไปหรือเปล่า คือปุ่มลิฟต์นี้มันต้องสำคัญแน่เลย โอ้โห แต่คุณเป็นนักสืบเอกชนที่เชี่ยวชาญในการไขคดีที่ไม่มีเหตุผลและคุณถูกส่งมา คุณถูกส่งไปสืบสวนคดีที่เอ่อที่มีผู้ผู้อยู่อาศัยในโรงแรมบอกว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ What the heck คืออะไร โอเคแม่งหน้าจอให้กด enter อันนี้ให้กดคลิกซ้าย รายงานว่าปุ่มลิฟต์ของโรงแรมหายไปและมีเสียงดังแปลกๆมีเสียงดังบริเวณชั้นสองอืมแต่ภารกิจของคุณคือไปชั้นนั้นดูว่าเกิดอะไรขึ้นและรวบรวมข้อมูลเพื่อค้นหาปุ่มสำหรับไปชั้นต่อไป ขอให้โชคดี โอ้โห What the heck อ่าได้ อี เอส ซี ได้ปะได้ คาเมล่า โอเค <laughs> ชั้นหนึ่ง แล้วแล้วถ้าไป อืม ฉันไม่ออก ฉันจะไม่ออกไปจากที่นี่จนกว่าจะไขปริศนาเสร็จ โอเคโอเคโอเคก็ได้ครับ กระเป๋าอ่ะ กระเป๋าเดินทางของใครอ่ะ ฉันไม่เข้าใจนะ ทำไมมันมาอยู่ กลางทางเดินได้ล่ะ ของใครก็ไม่รู้เนี่ย เออ พอคิดดูแล้วมันก็อาจจะมีประโยชน์ในการเก็บของนะ เดี๋ยวเอาไปด้วยละกัน อ่ะ แล้วพี่ก็เอา อ๋อ โอเค โอ้โห พี่แล้วพี่ก็เอาแบบตรงๆอ่ะ ประตูล็อก ใคร ทอ สวัสดีตอนเย็น ยินดีต้อนรับสู่ชั้นสอง นี่มันชื่อโรงแรมปะ คุณมีกุญแจห้องของคุณแล้วหรือยัง ไม่ ไม่มี กด E ได้ปะ สเปคได้ก็ไม่ได้ต้องกดนี้ เงียบ ไม่มีนะ ถ้าอย่างนั้นให้ ฮะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกนะ โอ้ อันดับแรกต้องหากุญแจอพาร์ตห้องก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยกลับมาหาฉัน ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันนะนะ โอ้โห เรื่องมากแท้ หันหลังไปเจอเคียยี่ ประตูล็อก ครับพี่ เจอกุญแจด้วย สองศูนย์สี่ control ย่อได้นะ เทค กดแท็บไม่ได้ไม่มี อ่ะ เนี่ยได้ละ ก็คุยยากคุยเย็น อืม ฉันเห็นว่าคุณมีกุญแจห้องแล้วนะ คุณพยายามจะกลับมาที่ห้องของคุณโดย โดยตรงแทนที่จะคุยกับฉันน่ะเหรอทำไม มันก็พยายามบอกว่าทำไมถึงไม่กลับไปที่ห้องอ่ะทำไมจะคุยกับคุณทำไม What คุณเริ่มคิดว่าบางทีอ่าฉัน เริ่มคิดว่าบางทีคุณอาจจะมีความหลงใหลหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับฉัน ซึ่งฉันหวังว่าคุณจะไม่มี อะไร อะไรครับนี่ ไปที่ห้องมึงไป <laughs> What เฮ้ย คิดอะไรหรือเปล่า <laughs> คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย คิดอะไรเปล่า มองตามด้วย อื้อหือไปละ โดนเซตหยอด สองศูนย์หก นี่ไงสองศูนย์สี่ กุญแจใช้ไม่ได้ สงสัยต้องกลับไปคุยกับ พนักงานซะหน่อยละ อ้าว หายไปแล้ว ประตูเปิดได้ วิทยุ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำชั้นกำลังดูข่าว อยู่ พบสามศพใกล้โรงแรมหรู ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงสองคนและผู้ชายหนึ่งคน ซึ่งไม่มีอะไรเหมือนกันเลย รายละเอียดที่น่าตกใจที่สุดคือ การบันทึกความปลอดภัยนั้นในวันนี้หายไปด้วย ใครเดินมา ซึ่งเป็นเรื่องแปลก เพราะเนื่องจากเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ปัญหาเรื่องความปลอดภัยทั้งหมดควรได้รับการดูแล พยานเล่าว่าเห็นผู้เสียชีวิตคนหนึ่งกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ อะไร เห็นเขาทั้งคู่ แล้วก็ ก็เหมือนกับเป็นครั้งสุดท้ายอะ เห็น เห็นครั้งสุดท้ายก็คือคุยกับยามอยู่นั่นแหละ ส่วนคาร์นิฟายนั้น ฮะ ยามที่หลบหนีไปมีผมงอกนั้น มีผมงอกที่ หวีไปทางซ้าย เอ๊ะ นั่นคนที่กูเจอหรือเปล่า เขาคงยังคงสวมแว่นแล้วมักทำงานในโรงแรมด้วย นี่มัน นี่คือบรรทัดสุดท้ายของข่าว ฆาตกรเหรอ ฆาตกรที่เรากำลังพูดถึงคือ ยามของชั้นนี้ประจำชั้นนี้ใช่ไหม ฉันไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ฉันควรจะเย็นๆ คือ กูคิด เพราะคนบ้าอะไรตรง มันจะแต่งตัวตรงขนาดนั้น อืม ฉันมีกุญแจห้องน้ำของยามแล้วด้วย เพื่ออะไร ปิดนะ ฉันมีกุญแจแล้ว แต่ฉันคิดว่าฉันควรตรวจสอบพื้นที่นี้อย่างละเอียดก่อนที่จะเข้ามาที่นี่ พื้นที่นี้อย่างละเอียด ไม่ทำอะไร โอ้โห มันก็ยาวเหลือเกินอะไรเนี่ย นี่คือรายชื่อของผู้พักอาศัยในโรงแรม มีสองคนอะไร ห้องสองศูนย์สามมีสองคน ฉันอยู่ห้องสองศูนย์สี่ อีกคนพักชั้นสองศูนย์ห้า และอีกคนอยู่ที่ห้องสองศูนย์หก อืม ฉันเดาว่าเป็นเรื่องดีนะ ที่จะนับจำนวนคนในโรงแรม เอ้า ใครเนี่ย ตรงการมองอะไร การมองคนอื่นมันเป็นการเสียมารยาทนะครับ หมายถึงว่า อันนี้อ่ะ ก็กุญแจห้องมันใช้งานไม่ได้อะ หมายความว่าไงว่าใช้ไม่ได้ ก็ลองเปิดประตูแล้วมันไม่เปิดอะ มัน นี่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะก่อนที่คุณจะมาฉันได้ตรวจสอบให้แน่ใจแล้วว่าประตูทั้งหมดทำงานได้อย่างถูกต้อง อืม แต่ของฉันมันใช้ไม่ได้ อืม โอเค เอากุญแจสำรองห้องคุณไป ถ้าอันนี้ใช้ไม่ได้ก็มาหาฉันแล้วกัน ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่ หลังจาก แต่แต่คุณต้องไปก่อนนะ แล้วก็เอากุญแจที่คุณหยิบจากชั้นวางมาให้ฉันด้วย โอเค ขอโทษนะเอาไป การตรวจสอบเรื่องของคนอื่นมันไม่ดีนะ อันนี้ก็ไปห้องคุณได้ละ เหมือนเป็นนายบอกว่า รู้มากไปก็มีแต่ทำให้เจ็บปวด <laughs> อ่ะปิดประตูให้ละ บ๊ายบาย ไม่บอกว่ะเฮ้ย ห้องสองศูนย์ห้า ห้องล็อก ห้องสองศูนย์สามนี่ก็ล็อก ไม่ใช่มึงมาเดินตามหลังนะ กูจะกระทุบหัวแตกเลย ปิด ฉัน ฉันไม่มีอารมณ์ <laughs> ไม่มีอารมณ์ โอ้โห ไหนบอกตรวจห้อง ตรวจสอบห้อง อ่า วันนี้มันยาวนานมาก ฉันควรจะพักผ่อนก่อนจะสำรวจชั้นนี้นะ ฉันควรจะนอนก่อน โอ้ ผ้าปูที่นอน ผ้าห่มนี่ยังแข็งเลย ผ้าห่มนี่ดูแข็งมาก ปิดไฟ ล็อกห้องอ่ะ ห้องก็ไม่ล็อก ไอ้แล้วไม่ล็อกห้องเลย หนึ่งชั่วโมงผ่านไป หนึ่งชั่วโมงต่อมา หนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้น เอ๊ะ เสียงอะไร หึ เหมือนเสียงคนลาก อ๋อ มือใครอ่ะ มึงมาได้ไง ต้องการอะไร หึ ต้องการอะไร มึงมาทำอะไรในห้องเนี่ย ฉันเห็นว่าตู้เย็นของคุณว่าง ฉันก็เลยเอาเอาของกินมาฝากคุณน่ะ เคาะประตูสิ ผู้ที่รับผิดชอบในการเก็บกวาดห้องนี้ไม่อยากไม่อยู่กำลังลาพักร้อนและเราก็ไม่มีพนักงานมาแทนด้วย ดังนั้นทำไมฉันถึงต้องดูเรื่องทั้งหมด โอเค แต่ทีหลังช่วยหัดเคาะประตูได้ไหม มีมารยาทหน่อย ขอโทษนะ ถ้าจะรบกวนคุณ แต่นี่ อ่า แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะไป ฉันจะไปแล้ว ไอเวน ปิด เอ้ย ปิดประตูเป็น เอ้ย ปิดประตูได้ด้วย โอ้ เก่งนะเรา มันบอกของมาเติม ไหนวะ ฉัน เนี่ย พิซซ่า <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรดีไปกว่าได้การกินพิซซ่าเพื่อคลายความหิวอีกแล้ว แล้วก็กินแบบกินเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมประตูมันล็อกล่ะ เหมือนมีเสียงเพลงที่ห้องถัดไปนะ ฉันต้องหาทางไปแล้วก็ออกจากไอ้ชั้นนี้ แวด อะ คืออะไร เฮ้ย หลัง โอ้โห ที่ระบายอากาศ เอ๊ะ มีคนเคาะประตู แต่ฉันไม่สน หัวคนหาย โอ้พระเจ้า เจ้า ใครทำแบบนี้เนี่ย เคาะจังเลย ไอ้นี่ก็เคาะจังเลย ครับครับพี่ครับพี่ ใครน่ะ ใจเย็นใจเย็น ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไม่มีเวลาอธิบาย ฉันแค่จะให้คำแนะนำ เดี๋ยวฉันจะให้คำแนะนำนะ คุณก็แค่ทำตามมันก็พอ <laughs> What ฉันจะถือว่าการเงียบคือคำตอบแล้วกันนะ อ่า ฉันจะสอดกุญแจไปใต้ประตูนะ นี่คือห้องสองศูนย์หก เรามาเจอกันได้แล้วฉันจะบอกคุณทุกอย่างโอเคเดี๋ยวก็ เจอกันแล้วแหละ แล้วแล้วคุณชื่ออะไร ฉันชื่อลิซ่ายินดีที่ได้รู้จักนะ <laughs> อีกแล้ว ตอนนี้ฉันเปิดประตูของคุณแล้วและสอดกุญแจไว้ด้านในส่วนฉันจะรอคุณอยู่ในห้องนะ ห้องเดิมเหรอ อ่ะ ปิดปิดปิด สองศูนย์หกไงลิซ่า สวัสดี ผมมาแล้วทีนี้คุณบอกได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น เรามีเวลาไม่มากดังนั้น เราต้องทำมันเร็วๆไอ้พนักงาน รักษาความปลอดภัยน่ะมันฆ่าสามีฉัน เขา และเขาก็อยากทำแบบเดียวกับฉันเหมือนกันแต่ว่ามีบางอย่างที่รบกวน ที่กวนใจเขาอยู่ที่ห้องสองศูนย์สาม คืออะไร เพลง เสียงเพลงดังจากดังมาจากห้องสองศูนย์สามสร้างความรำคาญให้เขาเขาจึงบอกให้ฉันรอที่นี่ แล้วเขาจะมาหาฉัน What แล้ว อะไรแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะรีบออกไปจากอพาร์ตเมนต์ให้เร็วที่สุดเลย มันไม่ง่ายนะสิ มันไม่ง่ายเลยคุณไม่เห็นเหรอว่าลิฟต์ถูกปิดแล้วไม่ทำงานมันเปิดโดย อ๋อมันถูกควบคุมโดยห้องห้องการ์ดอ่ะ ฉันคิดว่าเขาคงลืมไว้ในห้องน้ำอ่ะ โอ้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะเราออกจากที่นี่ จากที่นี่ แล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงฉันไม่มีกุญแจห้องน้ำและเขาก็เอาไปจากฉันแล้วด้วย ฉันมีกุญแจนะก่อนที่เขาออกไปกุญแจของเขาหล่นจากกระเป๋าอ่ะ อ่ะ <laughs> เราเป็นเพียงคนเดียวที่อาศัยอยู่ชั้นนี้แล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงต้องการความช่วยเหลือจากคุณเพราะฉันทำคนเดียวไม่ได้ โอ้จะอ่ะเอากุญแจไปเข้าห้องน้ำของยามนะแล้วก็เปิดลิฟต์ฉันจะรอคุณอยู่ที่นี่เพื่อออกไป ฉันฝากมันไว้ในมือคุณนะ ก็แทนที่จะมาประตู อ่า เราต้องรีบแหละ เฮ้ย เสียงคนเคาะอะไรวะ What นี่ไงหัวของ <laughs> คนที่อยู่ห้องสองศูนย์ห้า โชคไม่ดีเลย โอเคลิฟต์เปิดแล้วแล้วก็เอา อ้าเอล ลิซ่า ลิซ่าเทเวอร์ เฮ้ย ออกได้ไหม <laughs> เซฟไม่ได้ ตึงอ้อโดนผลัก อะไรเนี่ย โอ้ไม่ลิซ่าเอือ โอ้โห เอ้า อยู่ก็ถือขวานมาวิ่งไล่เฉยเลย ไปแล้วบ๊ายบาย อืม คุณคิดเหรอว่ามันจะง่ายสำหรับนั้นสำหรับการหนีฉันน่ะ คุณไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังรออยู่ อะไรรอคุณอยู่ในชั้นถัดไปเพื่อน แน่นอนคุณไม่รู้หรอก เหมือนแบบว่าคุณไม่รู้หรอว่าอะไรมันรอรอคุณอยู่ ฉันไม่เคยทำงานคนเดียวและฉันมักจะมีเพื่อนมาด้วยและบางคนก็ยังทำให้ฉันกลัวด้วยซ้ำ อ้าว ขอให้คุณโชคดีที่นั่นนะเพื่อน ฉันหวังว่าคุณจะได้ และเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ จริงๆแล้วฉันมั่นใจว่าเราจะได้พบ กันอีกเร็วๆนี้อย่างแน่นอน อ่ะมันบอกว่ามันมีเพื่อน เอาละ เอาแล้วมันมีเพื่อนด้วย โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับเกม Second Floor เหมือนเป็นโรงแรมของฆาตกรโรคจิตอ่ะ เออ แบบล่อคนมาฆ่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับหรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย